อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากนะครับ ตัวผมเองเป็นสำคัญ แล้วก็พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อยากจะฝากเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการเรียนฟัรดูอัยน์นะครับ การเรียนฟัรดูอัยน์เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเหนือคนมุกัลลัฟทุกคนที่เขามีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ และเป็นบุคคลที่เข้าศาสนภาวะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จำเป็นสำหรับพวกเขาเหล่านั้นที่จะต้องร่ำเรียนในสิ่งที่จำเป็นบนเขาจะต้องรู้นะครับ ในบางเรื่องเช่นอะไรบ้างครับ ประการแรกในเรื่องของหลักอากีดะห์ ในเรื่องของหลักการยึดมั่นระหว่างตัวของเราต่อพระผู้เป็นเจ้า และประการต่อมานะครับ จำเป็นบนเราที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการละหมาด จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอด การจ่ายซะกาต การไปประกอบพิธีฮัจญ์ รวมไปจนกระทั่งถึงจำเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับบรรดาอวัยวะต่างๆ ที่จะไปเกือกกลัวกับสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เช่น อวัยวะของเรา ปากของเรา มือของเรา เท้าของเรา หัวใจของเรา หรือท้องของเรานะครับ ที่จะไปเกือกกลัวกับบรรดามะซียะห์ จำเป็นที่พวกเราจะต้องเรียนว่าบรรดาอวัยวะเหล่านั้น ถ้าหากว่าไปเกือกกลัวกับบรรดามะซียะห์แล้วนะครับ มันจะเป็นบาปนะ เป็นโทษ มีโทษ มีคดี และเป็นภัยพิบัติระหว่างนะตัวของเขากับพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะตกเป็นฟัรดูและให้ความสำคัญนะจากบรรดานบีหรือศาสดาประกาศกทั้งหลาย ตั้งแต่นบีอาดัมจนกระทั่งถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิวรณ์แรกหรืออายัดแรกที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับท่านนบีอาดัมนั่นก็คือวะอัลละมะอาดัมัลอัสมาอะกุลละฮะ พระองค์ทรงทำการสอนสั่งสอนนะครับและอบรมท่านนบีอาดัมเกี่ยวกับนะความรู้ต่างๆ อย่างเช่น อันนี้เรียกว่าอย่างนั้น อันนั้นเรียกว่าอย่างนี้ จนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้บรรดามาลาอิกะห์นะครับได้มาสอบถามเกี่ยวกับบรรดาความรู้สิ่งต่างๆ เหล่านั้นนะครับ แต่และแล้วเหล่าบรรดามาลาอิกะห์ก็ได้กล่าวว่าซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาโอ้บรรดาโอ้พระผู้อภิบาลมวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ พวกเราไม่มีความรู้ในด้านนี้เลย เว้นเสียแต่ว่าพระองค์จะให้เราได้รับความรู้ต่างๆ เหล่านั้น จนกระทั่งถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวิวรณ์แรกที่องค์ศาสดาของเราได้รับ นั่นก็คือเรื่องของการเรียนรู้นั่นเองนะครับ ทีนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานยาอายุฮัลลซีนาอามานูกูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอโอบรรดาผู้ที่อีมานหรือผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายจงปกปักรักษาตัวของสู่เจ้าและบรรดาผู้ที่อยู่ใต้ปกครองของสู่เจ้าบรรดาผู้ที่อยู่ใต้อานัตของสู่เจ้าจะเป็นภรรยาหรือจะเป็นลูกๆหลานๆของเราก็ดีให้รอดพ้นปลอดภัยจากไฟอเวจีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกูดูฮันนาซุวัลฮิญาเราะห์และเชื้อเพลิงหรือไม้ฟืนในไฟนรกของอัลลอฮฺตะอาลานั้นก็คือมนุษย์และก้อนหิน ดังนั้นมันมีคำศัพท์อยู่ว่าเมื่อมีมนุษย์ที่เป็นฟืนหรือเชื้อเพลิงในไฟนรกของอัลลอฮฺตะอาลาดังนั้นพวกเราเองเนี่ยที่ถูกขนานนามว่าเป็นมนุษย์หรือคนก็จะอยู่ในคำศัพท์ที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเอง ดังนั้น เราจะทำอย่างไรปกป้องตัวของเราอย่างไรปกป้องลูกเมียของเราหรือผู้ที่อยู่ใต้ปกครองของเราอย่างไรท่านซัยยิดินาอาลีกัรรมัลลอฮุวะญะฮะได้ทำการตัฟซีรและอธิบายอายัดนี้ว่าอัลลิมูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมอัลค็อยรนั่นก็คือการที่เราจะปกป้องตัวเราลูกเมียของเราหรือผู้ที่อยู่ใต้ปกครองของเรานั่นก็คือเราจะต้องสั่งสอนตัวของเราและก็บรรดาผู้ที่อยู่ใต้ปกครองของเราเกี่ยวกับเรื่องราวที่ดีๆที่เกี่ยวพันกับเรื่องของศาสนานั่นเอง ทีนี้ท่านอาตออิบนุอบีรอบะห์ได้ทำการอธิบายอายัดนี้เช่นเดียวกันนั่นก็คืออันตะตะอัลละมะกัยฟะตุศ็อลลีวะกัยฟะตะซูมวะกัยฟะตันกิฮูวะกัยฟะตุฏลิกูวะกัยฟะตะบีอูวะกัยฟะตัชตะรี คือการที่เราจะปกป้องตัวของเราลูกเมียของเราให้รอดพ้นจากอเวจีหรือไฟนรกของอัลลอฮฺตะอาลาคือการที่เราจะต้องเรียนนะครับจะต้องศึกษาว่าการละหมาดเขาละหมาดกันอย่างไรไม่ใช่เพียงแค่รู้ว่าละหมาดซุบฮีนั่นคือฟัรดูละหมาดซุฮรีละหมาดอัสรีละหมาดมักริบและละหมาดอิชานั่นคือฟัรดูไม่ใช่เฉพาะแค่นั้นแต่จำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าละหมาดเนี่ยละหมาดกันอย่างไรจะถือศีลอดถือศีลอดอย่างไรให้ถูกต้องจะทำการนิกาห์หรือจะทำการตอลากภรรยาจะต้องให้อยู่ในครรลองคองธรรมของศาสนาแม้กระทั่งว่าการซื้อการขายที่อยู่ในหลัก เกณฑ์ของศาสนาเราจะต้องเรียนรู้ว่ามันกระทำอย่างไร นะครับไอ้ทีนี้เนี่ยในอิลมูฟัรดูอีนเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดบนเรานะครับอย่างเช่นในหลายๆคัมภีร์ในหลายๆกิตาบหรือในหลายๆตำรานะครับได้ระบุเอาไว้ว่าสิ่งที่เป็นฟัรดูอีนเนี่ยถ้าหากว่าเราลืมมันนะครับเราลืมมันไปจำเป็นบนเราที่จะต้องทบทวนนะครับแม้กระทั่งในกิตาบอัลบายูรีนะครับได้ระบุเอาไว้ว่าเช่นนบี25ท่านที่ถูกบรรจุไว้ในอัลกุรอานเนี่ยนะครับจำเป็นบนเราจะต้องรู้จัก รู้จักยังไงครับรู้จักว่าท่านน่ะคือนบีคือศาสดาที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาทรงแต่งตั้งถึงแม้เขาจะเรียงไม่ถูกก็ตามตั้งแต่ท่านที่1ถึงท่านที่25แต่เมื่อเขาถูกถามว่านบียูซุฟนบีซักริยานบีอิลยาซะเนี่ยเป็นนบีของอัลลอฮ์หรือไม่เราตอบว่าเป็นท่านนบีที่ถูกอัลลอฮ์ตะอาลาแต่งตั้งนั่นถือว่าเรารอดพ้นจากฟัรดูอีนที่จำเป็นบนเราจำเป็นบนตัวของเราแล้วแต่ถ้าหากว่าเราไปตอบนะครับว่าบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่ท่านนบี แสดงว่าเราเป็นผู้หนึ่งแสดงว่าไงครับแสดงว่าเราเป็นผู้ที่ปฏิเสธอัลกุรอานเมื่อเราปฏิเสธอัลกุรอานเราก็จะ ห่างไกลจากศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลานั่นเอง นะครับทีนี้เนี่ย ในการเรียนฟัรดูอีนนะครับในการศึกษาฟัรดูอีนเนี่ย ในกิตาบอัซซุบัตนะครับของท่านอิบนุรัสลานได้กล่าวเอาไว้ เป็นการย้ำเตือนและเป็นอนุสติแก่พวกเรานะครับได้กล่าวว่าไงครับ อิซาลัมยะกุนยะอ์ละมุซาฟัลยัสอะลีมันลัมยะญิดมุอัลลิมันฟัลยัรฮะลี ใครก็ตามที่เขาปราศจากสิ่งที่เป็นความรู้ นะครับ เขาก็จำเป็นที่จะต้องถามผู้ที่รู้ แต่ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถที่จะเผชิญพบกับผู้ที่สั่งสอนเขาได้แล้วก็จำเป็นที่เขาจะต้องอพยพไปสู่สถานที่ที่มีการเรียนการสอนมีการเรียนการสอนอัลกุรอานมีการเรียนการสอนเรื่องของการละหมาดเรื่องของหลักอากีดะห์ที่ถูกต้องนะครับนี่คือสิ่งจำเป็น และเมื่อเรามีลูกเมื่อเรามีผู้ที่อยู่ใต้ปกครองจำเป็นบนเราที่จะต้องสอนสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับภรรยาให้กับลูกๆของเราแต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะสอนได้ก็จำเป็นที่พวกเราเนี่ยจะต้องนำลูกๆของเราไปสู่การเรียนนะครับเพราะเราอย่าได้ปล่อยปละละเลยนะครับบรรดาพื้นฐานของฟัรดูอีนที่จะรังสรรค์นะครับให้กับลูกของเราให้กับภรรยาของเรามิเช่นนั้นแล้วเราจะแบกรับภาระอันหนักอึ้งนะครับ ทั้งโลกนี้และโลกหน้านะครับฝากไว้เป็นอนุสตินะครับกับตัวของผมเป็นสำคัญและบรรดาพี่น้องผู้เข้ามารับชมรับฟังวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์